สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันที่ดีมาก อากาศดีมากนะครับ เรา รายการตู้กับข้าวนะครับ อี พี นี้ เราจะพาทุกๆท่านไป ดูการตกปลานะครับ เราจะไปหา ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ เอ่อจากการวางแผนเบื้องต้นเราน่าจะไป สไตล์เดิมนะครับ ก็ แล้วแต่ว่าจะอากาศสถานการณ์และฟ้าฝนเป็นอย่างไรนะครับ เราจะไปตามสถานการณ์ของฟ้าฝนนะครับ เพราะว่า มันไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับ ในฤดูฝนนี้ ตอนนี้แดดจ้าฟ้าสวย อีกสักพักฝนตก เมฆจะครึ้มลงมานะครับ ก็เอาเป็นว่าไปตามสถานการณ์ฟ้าฝนแล้วกัน แผนคร่าวๆของเราก็คือ ไปหาเหยื่อ ปลาสกล้าปลาสีกุลนะครับ แล้วก็ อาจจะไปลอยอินทรีนะครับ เอ่อโอกาสดีอาจจะไปได้ไปลอยปลามองด้วยนะครับลอยกระมง ด้วยเหยื่อเป็นเหยื่อปลาหมึกกลางคืนเราจะหาปลาหมึกกันนะครับเพื่อเอาเหยื่อปลาหมึกไปลอยกระมง แล้วก็มีโอกาสอาจจะจะอาจจะได้จิกจิ้งด้วยนะครับ ก็ต้องดูสภาพฟ้าฝนนะครับหมายก็คืออยู่เป็นหมายชายฝั่งด้านในนะครับของจังหวัดกระบี่นะครับ เราไม่แน่ไม่นอนว่าไปตรงจุดไหนนะครับเราต้องดูฝนฟ้าเป็นหลัก ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปสู่ปากทะเลปากคลองนะครับ จากที่จอดเรือ กำลังจะผ่านสู่ ท่าเรือหาดนพรัตน์ธาราแล้วก็ออกสู่ปากอ่าวนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการตกปลา เป็นการตกตามฟรีสไตล์ตกตามถนัดแล้วก็ เกมไม่แน่ไม่นอนอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ก็อาจจะใช้เวลาถึง หนึ่งวันสองวันสามวันสามสามวันนี้อาจจะเป็นไปได้เลยนะครับว่าเราจะอยู่ถึงสามวันนะครับอยู่ในทะเล หุงหาอาหารทำกับข้าวกันในเรือนะครับ ตอนนี้เรามาด้วยกันสามคนนะครับ ก็มี มีไตรลอครับอ่านี่คือไตรลอ แล้วก็มีเซียนตกปลาอีกคนหนึ่งนะครับอยู่ข้างล่างครับนู่นไงครับ กำลังตกปลาอาลี เออดีมาก ตอนนี้ขอไป เตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อ ผูกสายผูกอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคครับ ตอนนี้เรามาตกเหยื่อกันก่อนนะครับ หาปลาสักล่าหรือว่าปลาสีกุล ในช่วงที่ลม คลื่นกำลังสูงอยู่นะครับยังออกไปยังเป้าหมายไม่ได้ ตอนนี้ขอจัดการ หาเหยื่อเผื่อไว้ก่อนนะครับ เอาจัดการลุย ไม่โดนนะครับ โดนแต่หลุนครับ <laughs> ใช้ได้เลยครับ อืม อืม เฮ้ยยับเองอ่ะ จิ๋วแล้ว อืม อัลลอฮ์ ย่ำแย่แล้วครับบารากุลุยครับ เนี่ย หก หกตาติดห้าฮึลุด โอ้ มีหลุดไปด้วยนะครับ เอา สักห้าโลเอ้ยสักห้าร้อยโลดิ โอ้โห มีเสตากินหมดมีห้าตากินหมด อืมกลาง กลางเงียบตรงนั้น จัดกันต่อครับ ลมแรงครับไปไหนไม่ได้ตอนนี้ เอาตีกุลไปก่อนครับ จัดตีกุลไปให้แมวก่อนครับ ทั้งคนทั้งแมวเอ็มไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อนะครับ เหยื่อที่เราได้ตะกี้นะครับ ว้าวนี่นะครับเราได้วัตถุดิบแล้วครับตีกุล เป็นๆเลยนะครับ จากที่เราไป สูบมาเมื่อตะกี้นะครับ วันนี้กระสุนเพียบเลยครับอย่างน้อยอินทรีต้องได้เห็นแน่นอนครับ อ่านะครับตอนนี้ เรา มาอยู่ที่ หมายหมายนอกนะครับหมายไม่ใช่หมายนอกข้างในนี่แหละ <laughs> โอ้ย แต่ว่ารู้สึกว่าคลื่นลมจะสงบลงแล้วนะครับ อาจจะ ลอยอินทรีแถวนี้นะครับลองดูเหยื่อก็สวยเหยื่อเป็นนะครับปลาติกุล ลอยอินทรีไปด้วย โศกปลากระมงไปด้วยนะ เล่นรอบๆบริเวณนี้ก่อนเอาใกล้ๆก่อนครับ เพราะว่าเรายังไม่มั่นใจเรื่องของสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศว่าเป็นอย่างไรมันจะเงียบนานแค่ไหนนะครับแต่ถ้าดูตอนนี้คือ สงบนะครับมีแต่คลื่นบางส่วนนิดหน่อยนะครับลมน้อยลง อากาศดีมากครับ ฟ้าสวยมาก ลองเล่นไปอินทรีแถวนี้ก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งก็ลอยอินทรีไปก่อนส่วนหนึ่งก็โตกกระมงนะครับ โอ้ยมง
มองกันแน่
โอ้ยเสียด
อ๋อโจ้มองอัปรี
มงมงปรี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เลย อืมมันนะได้เลย
อืมโอ้ยอัปรี
มองอัปรี
อะไรเนาะ
เออได้โอเคกันนั่น
อ้าวเล้งก็เล้งครับเล้ง เล้งก็เล้ง
เต็กเล้งเอา
เออนั่นแหละ หาอินทรีได้ไอ้เล้งครับผม แกงส้มครับแกงส้มคืนนี้ ตอนนี้เอาสมอขึ้นก่อนนะครับ ลมมาครับเราต้องกลับหรือว่าเราต้องย้ายเข้าในนะครับ ไม่สามารถตกได้นะครับ ตรงนี้เราผ่านการรออินทรีมา ประมาณ หนึ่งชั่วโมง แต่ก็ ยังไม่เห็นตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเอาสมอขึ้นนะครับ เพื่อที่จะย้ายไปหลบลมนะครับ ดูนะครับลมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาหลบลมอยู่ บริเวณริมเกาะนะครับ อยู่ข้างนอกไม่ได้แล้วนะ เข้ามาริมนี้ก็ เงียบเลยครับทีนี้เราจะ ลอง jigging นะครับลอง jigging น้ำประมาณสามสิบเมตรนะครับ ค่ำแล้วนะครับ ยังไม่ได้ปลาเลย เอาไงดี ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงครึ่งครับ หมดไปวันหนึ่งกับการหลบ ฝนหลบ ลมนะครับ มาอยู่หลังเกาะมันก็ไม่ค่อยได้ได้ตัวเท่าไหร่ ก็คืนนี้เดี๋ยวทำกับข้าวนะครับ ยังสบายใจอยู่นะครับ <laughs> ไม่ได้ปลาก็ยังสบายใจอยู่นะครับหลายโล <laughs>
นั่นแหละข้าวทุกนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ
เออผมว่า
อันนี้นะครับปลา
ว่าเก่งมาก
ข้าวนะครับข้าว แกงส้มปลาทอด แล้วก็ผัดพริก จัดครับจัดเลยมื้อนี้ <laughs>
ยันว่าอยู่กูเอาเลย
ตกปลากลางคืนกันดีกว่า เดินสว่าง ไม่กินครับ ไม่มี เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืน คนอื่น นอนกันหมดแล้วครับ เหลืออยู่คนเดียวครับ หกโมงครึ่งนะครับ เช้าเช้า เมื่อคืนก็ไม่มีอะไรทำเลยครับ ปลาก็ไม่มี อยู่ออกข้างนอกก็ไม่ได้นะครับลมแรง อืมวันนี้ก็ลอง น่าจะจิกกิ้งแถวนี้ดูนะครับ ตอนนี้ <laughs> สองคนยังไม่ตื่นครับ เลื่อนหาเป้าหมายใหม่นะครับ เดี๋ยว อาจจะวิ่งไปออก หา จุดที่มีปะการังข้างนอกนิดนึงนะครับ รู้สึกว่า ลมจะเบาลงแล้วนะครับ
อีก อีกกูเลย กูเจอก่อน
เอา
พอเห็นแทรกลายอยู่มั่วกูเช็คทันทีใช่
มันเป็นได้เสือ
อืมมันโซโล่ตอนลงเสียงเลย
ไม่ได้เลยตอนลงไม่ได้การเลยขับมันเลย แล้วมาได้ข้างโอ้โลข้างเลยโอ้โลโอ้โล
มันไม่ว่ากลางนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เอาเอา
เป็นแนวนะครับเป็นแนว
จัดเถอะจัด
แน่นอนอยู่เลย
มาเลยนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว ดีเขา
ไปขึ้นเลยเดี๋ยวมันให้อะไรเอาเอาดิ
ว้า
ให้กูกันกูกันดิ
จุไม่ได้ลูกมันเลย
ให้กูกันดิมาดินี่ เติมไม่จัดเลย ไม่จัดเลย
คันนะครับเปลี่ยนคัน เปลี่ยนคันนะครับ นี่ครับปลา ได้เวลากับข้าวนะครับมื้อนี้ปลาทอดสดๆครับ ปลาตกได้สดๆมาทอดเลยครับแปลกล่าครับ ง่ายๆมื้อด่วนๆมื้อเที่ยงครับ ทอดปลากลางทะเลเลย อืม อืมหอมฉุยเลยนะครับ
มาเก็บมา
กับข้าวมื้อเที่ยงเนี่ย ปลาทอด
อะไรที่เข็ม
ทอดเนี้ยเลยเหรอ
แกงส้ม
เอ็นนั่นว่าเข็ม
มันทอดเหนือว่าเลยเรื่องวะ
วันนี้ว่างงานครับ <laughs> ปลาไม่ค่อยกิน
เห็นว่าเรื่องแข็งแรงนี่
แต่คงต้องเปลี่ยนหมายอีกแล้วครับ
กูเดี๋ยวถ้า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 ไม่แข็งอะน้อง กูก็อยู่ให้น้ำสุดน้ำที่กินอินทรีย์ตามที่กินนั่นกินน้ำสุดเนาะ
ตอนนี้ลมเริ่ม
มันแข็งแรงนี่เบื่อ
ทวีความรุนแรงขึ้นครับ
เป็นครับเป็น
อยู่ไม่ได้แล้วครับต้องเพนนะครับต้องเพน
เป็นกูก็เบื่อทั้งแล้วอ๋อ ยากว่าเบื่อนี่ไงกูกูมันเลย
กูเคยเข้ามาแล้วไหม
เด็กข้าวเรารับเนาะ
ลมแรงครับลมแรงอยู่ได้ไม่นานครับ
ไอ้จริงมัดเราอยู่ด้วยนั้นเลยตรงนี้ด้วยนัดจัดด้วยเลย มันถ้ามารู้รู้เลยเราแต่ต้องก้าวในหนาสิ่งนั้นเลยรู้
<laughs> มันจะทำพรื้
แต่ว่าเราก็ถ้ามาแล้วนะ
มันเป็นนานมานี่อ่ะ
เวลาเป็นยาวอันนี้เมาหมายแบงนี่ก็มาเมาหมายไป
ไม่มี
นี่นี่ดีว่าน้ำลงว่าน้ำขึ้นแข้งวันนี้เลิกก่อน
ไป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  คอนสมอ
แล้วเราได้
ตอนนี้สิบแปดนาฬิกานะครับของวันที่ วันที่สองครับ สิบแปดนาฬิกากลับมาหลบลมอยู่ ริมเกาะนะครับ ก็ลอยอินทรีย์ไปพลางๆด้วย ก็โศกไปด้วยเผื่อนะครับเผื่อได้ เดี๋ยวค่ำแล้วจะไป ทำกับข้าวอยู่ตรงนู้นนะครับ เลยหลบลมอยู่หลังเกาะแล้วก็ทำกับข้าว ตีหมึกอยู่ตรงนั้นนะครับคืนนี้เราจะตีหมึกกัน รอ พระจันทร์เต็มดวงนะครับประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับค่อยตีหมึกกันตอนกลางคืนก็พรุ่งนี้ค่อยกลับครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มได้นะครับเรา ออกมาลอง ตีหมึกนะครับ กี่ค่ำมาลี่ สี่ค่ำนะครับวันนี้สี่ค่ำก็ ดวงจันทร์จะขึ้นก็ประมาณสี่ทุ่มกว่า
ตัวที่ไม่อยากเทศ
เร็วเร็วเร็ว
ว้าว มาแล้วครับมาแล้ว เปิดกลองนั้นแล้วนะมันโจดกลองด้วย
ได้ไหม
โจดกลองด้วย
มานะลองมานะ
เห็น ว้าวโจดเลยโจดเลยโจดมาผลดิ เออ เออนั่นแหละพลาดแล้ว
เห็นมา
เห็น
เย่
จัดไปแล้วนะครับหนึ่งตัวครับ อืม
ไปตาม
เสียขีดได้แล้ววะ จับแล้วครับจับแล้ว
มามาเลย
มันมาเลย
มา ได้ก็ได้ก็จบ
เด็กวัดมันโน่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หนุ่ยเด้งมันโน่
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
ผมจะหนุ่ยกันล่ะ
ฮ่าฮ่าแจมครับแจม จัดแล้วครับจัดแล้ว ไตรอไตรอ ไตรอ
วันนี้
เออเลยครับ
ไอ้ก้อนอะไรเนี่ย
ใส่เลย
ไม่กิน
เออ นวดเดียวนั่นนวดเดียวนั่น ยกไปเลยยกคำลังกาไปเลยเออ
เรา
เออ
มา มา
เก้า
โอเคใช่ไหม
สองเลย อืมอันนี้ตัวเอง อ๋อ
นี่แหละนะป้าแหละ
ลองไอ้ ตัวไม่ใช่ครับ ไม่ถูกเลยนะนั่น เออ
พี่มา
โอเค
ตัดใช่ไหม
ชัดเจน นี่นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ รอโตๆเลย อืม เราจะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ
อ่ามากว่ากันมาเอาดังเลย ว่ากันไม่มีถุงไม่มีถุง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเชื่อทำดำแตกหล่า ขวัดจ้าง มึงขวัดไอ้เสือ เหี้ยแต่ห่านหอกเลยมาตื่นมา ล้างกันเหนื่อยเลยกูที่นั่น
ไม่เปื่อย
ดำแตก เชื่ออะไรเนี่ย สั่งเร่งมันทำดำแตกขึ้น หลังกันที่หลังกันที่ อืม
โอ้โห โอ้โหดูบานแรงกลองอยู่ ต้องฝืนว่าก่อนนี่ก็ลืมเลย
ไอ้เนี่ยเลย
เอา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 
ไปไหนไม่ได้เลยอย่างนี้เลย เนี่ยดิเบอร์ว่าเบื่ออะไรตัว
โดนพายุแล้วนะครับตอนนี้
แต่มึงเนี่ยตาก็ตรงนู้นมาเนี่ย
หลังไง
เออ บังเกอร์เลยนี่ไม่ใช่บังโกบังเกอร์เลย
รอหลับนูตกเงียบ นู่ นู่หรอ
เต็มเลยตรงนั้น ที่โรงน้ำด้วยละตรงนั้นเบือ
อืม
อันตุ
วันที่สามแล้วนะครับวันที่สามของการออกมาอยู่กลางทะเลหาปลา รายการตู้กับข้าวครับผม ไม่ ค่อยเท่าไหร่นะครับ มีแต่ สลับช่วงฝนตกพายุ <laughs> สองอย่าง ส่วนปลาไม่ค่อยได้ตกเท่าไหร่นะครับ คลื่นแรงนะครับ
นี่เดียวน้ำขึ้นน้ำโอ้ยคนนี้น้ำลงยามวันนี้แล้วก็
เราน่าจะต้อง ปิดฉากวันนี้ด้วย คลิปเพียงเท่านี้นะครับ
น้ำลงสักหน่อยก็ได้นะยามวันนี้แล้วก็
วันนี้มีคลื่นลมแรงตั้งแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าเอง ก็น่าจะทำให้เราต้อง กลับ บ้าน มาค่อยออกมาใหม่ในโอกาสต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ คลื่นสูงแล้วนะครับ สูงมาก ต้องกลับครับต้องกลับ
พอลำแรกหนักอะไอเดียไปตรงนี้เลยวะ เรื่องนี้มันจากนั้นน้ำที่หก ผมที่งามหัวโอ้ เรียกสายเรียกว่าทำไปด้วยทำตาเหลือยเด้อ โอ้พี่มือกันเออแต่ว่า พี่มือโอ้ยอ่ะ เรียกสายเรียกว่าเรียกสายเรียกว่าทำตาเหลือย เดินที่เรียกตาเหลือยก็วะเดินทำเรื่องนี้ เดี๋ยว มามา ก็มีเดียวอะไรยากเลยผมมีอะไรไม่นะ ไม่อยากดูเลย